สวัสดีครับผม A&N Channel ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคอนเทนต์การทำร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับผมก็ EP นี้นะครับก็เป็น EP ที่ผมคิดขึ้นมาใหม่นะครับเป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับเป็น ใน หัวข้อที่มีชื่อว่านะครับตอบคำถาม FC นะครับ EP นี้เป็น EP ที่1นะครับผมก็มี FC นะครับถามมาเกี่ยวกับเรื่องการเทคนิคในการบริหารร้านของผมนะครับซึ่ง สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่เนาะในปัจจุบันนี้นะครับผมทำร้านประกอบกิจการร้านถูกดีมาเนี่ยสาขา1จะครบ2ปีในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วก็สาขา2นะครับมี2สาขาเนาะสาขา2เนี่ยผม ดำเนินธุรกิจมาเดือนธันวานี้ก็จะครบ1ปีนะครับก็คือทั้งหมดมี2สาขาเนาะทีนี้สิ่งที่ผมจะเล่าเนี่ย เป็นประสบการณ์ของตัวเองนะครับเป็นไม่ได้อิงจากหลักการอะไรเป็นหลักของผมเองนะครับที่เกี่ยวกับการบริหารร้านนะครับพอดีมีคนถามมานะครับผมก็เลยจะมาทำคลิปตรงนี้นะครับ ผมก็ list เป็นข้อๆแหละนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของเทคนิคของผมเองนะครับก็คือจะมาเล่าให้กันฟังเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับฟังรับชมนะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝากให้กำลังใจในการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์รัวๆนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผมและ ขอการทุกคิดนะครับผมถ้าว่าที่ partner ท่านไหนนะครับตัดสินใจสมัครเข้าร่วมเป็น partner กับร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับก็รบกวนใส่ร้านแนะนำให้หน่อยนะครับพิมพ์คำว่าสมัครนะครับแนะนำเป็นร้านโชควิยาหรือร้านเฟย่ามาตามหน้าจอที่ผมขึ้นให้ได้นะครับรหัส THTD ที่ผมขึ้นตรงนี้ก็จำเป็นต้องใส่นะครับก็รบกวนนะครับใส่ให้หน่อยเนาะ กับเจ้าหน้าที่ถูกดีนะครับในเจ้าหน้าที่ที่รับสมัครนะครับผมก็ จะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับก็ท่านไหนที่ไม่ได้เสียตังค์นะครับท่านไหนที่ให้เครดิตนะครับผมก็จะแนะนำนะครับอย่างสุดฝีมือเลยนะครับผมดูแลกันยาวๆนะครับเปิดร้านกันก็ดูแลนะครับกันไปยาวๆเลยนะครับ ผม list มาทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด7ข้อเนาะต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับพอดีถ่ายทำอยู่ในรถนะครับเพราะว่า ไม่ได้ไปที่ร้านนะเพราะว่าที่ร้านเนี่ยลูกค้าเข้าตลอดนะครับก็เลยเกรงใจลูกค้าเราขอคุยที่รถดีกว่านะครับ ก็ข้อแรกนะครับ เป็นเบสิกเลยนะครับเพื่อการเช็คของ ของที่มาลงหน้าร้านนะครับก็คือครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นการวันที่ set up วันที่มาลงของนะเขาจะมีลังเต็มลังเขียวคือเอาของเข้ามาทั้งหมดนะครับเราเช็คกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ในส่วนของท่านที่เป็น partner อยู่แล้วก็จะรู้ว่าทางบริษัทเนี่ยให้หาคนนะครับมาช่วยเช็คของอันนี้คือเช็คอย่าให้ขาดนะครับเช็คให้ครบถ้าขาดเราก็ทักท้วงไปทีเนี้ย มันจะมาส่วนในรายสัปดาห์รายสัปดาห์เนี่ยเขาจะส่งสาขาละ2วันนะครับของสาขา1มันจะเป็นจันทร์พฤหัสสาขา2จะเป็นพฤหัสแล้วก็อาทิตย์นะครับซึ่งทุกๆสัปดาห์ที่หมุนเวียนกันไปเนี่ยเราต้องเช็คให้ครบอันไหนครบอันไหนขาดอันไหนเกินเราต้อง บอกกับทางบริษัทว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะถ้าขาดเราก็แจ้งเคลมไปนะครับสำคัญเลยนะครับต้องเช็คเนาะเพื่อผลประโยชน์ของเราเพราะว่าใบ DO มันตีออกมาแล้วเนี่ยก็คือสมมติว่าสินค้ามา10ชิ้นนะครับถ้าในความเป็นจริงถ้าเราไม่ได้เช็คหรือเช็คตกเนี่ย มันมาแค่8นั่นหมายความว่าสินค้าเราจะหายไป2ชิ้นทันทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าละเลยในการเช็คสินค้านะครับอันนี้เทคนิคแรกนะครับเช็คให้ครบแล้วก็เทคนิคแรกอีกก็คือเช็คเงินนะครับเช็คเงินพอดีสาขา2เนี่ยผมมีลูกจ้างเนาะก็คือทุกครั้งทุกวันเนี่ยผมก็จะนับเงินทอนนะครับนับตังทอนไว้ว่าจะสำรองเงินทอนให้เขาเท่าไหร่วันละกี่หมื่นดีเพราะว่าสาขา2ผมเนี่ยมันเป็นสาขาที่ติดถนนสัญจรนะครับก็จะมีขาจรเยอะแยะบางคนก็โอนบางคนก็ถือเงินสดแต่เงินสดมันเป็นแบงค์พันนะสิ ซื้อ10บาท20บาทเราเป็นร้านค้าเราก็จะเป็นต้องทอนในทีเนี้ยก็คือผมเนี่ยก็นับตังทอนนะครับให้ลูกจ้างอยู่ในเก๊ะทุกวันนะครับว่า มียอดเท่าไหร่เท่าไหร่หลังจาก6โมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยผมก็จะเฝ้าร้านเองทุกวันเนาะ6โมงเย็นจนถึง3ทุ่มนะครับร้านก็จะปิดอยู่ที่เฉลี่ย 3-4 ทุ่มนะครับผมก็จะเช็คตังก่อนนะครับก็เช็คให้ครบนะครับแล้วก็ลงบัญชีลงตารางไว้ ลงในปฏิทินที่อยู่ในโทรศัพท์ผมไม่ขออนุญาตไม่โชว์นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นความลับนะครับผมค่อยบอกว่าผมอะโน้ตไว้อยู่ในปฏิทินนะครับที่เป็นปฏิทินของเครื่องมือถือผมเครื่องนี้แหละนะครับ ก็พอผมขายของที่ไม่ทับซ้อนด้วยมันก็บริการโอนเงินจ่ายบิลด้วยเงินมันก็จะเกินในทุกๆวันนะครับ ก็เท่าที่เช็คมาทุกเดือนตั้งแต่เปิดผมทำแต่เปิดร้านมาเลยนะสาขา2เนี่ยไม่ได้สาขา1ไม่ได้ทำเพราะว่าเป็นครอบครัวดูแลอยู่แล้วก็เลยไม่ได้รัดกุมเพราะไม่ได้จ้างใครนะครับเพราะว่าลูกจ้างลาออกไปแล้วไม่ได้ลาออกเขาท้องนะครับก็เลยเขาก็เลยลาออกไปก็เลยตอนนี้น้องชายก็ลาออกมาจากงานมาดูแลกับคุณแม่นะครับสาขา1นะครับแต่สาขา2เนี่ยผมอยู่ประจำเนาะนะครับก็นี่แหละเช็คของข้อ1นะเช็คของเช็คเงินให้ครบนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนข้อ2นะครับ เวลาขายเนี่ยแอลกอฮอล์เนาะก็ไม่ได้โลกสวยไม่ได้แบบอะไรนะ มันก็จะมีบ้างที่ลูกค้าไปนอกเวลา ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ยอดอ่ะเอาตรงๆถามว่ามันขัดกับระเบียบไหมขัดแต่ว่า ก็เล่าไว้ในฐานที่เข้าใจแต่ที่สำคัญนะเราห้ามลืมยิงออกหรือว่าลืมจด ถ้าเราลืมเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับนั่นหมายความว่าสินค้าเราจะหายอันนี้ก็เป็นปัญหามากสำหรับคนที่ยกเลิกแล้วส่วนใหญ่เหล้าเบียร์จะหายโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจผมต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่า ระบบมันไม่เหมือน ระบบเดียวกันแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือ partner หลายคนหลายร้านที่ยกเลิกไปให้เหตุผลว่าโดนของโดนปรับเยอะอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ต้นตอต้นสาเหตุอะไรเงี้ยคือไม่รู้แต่ในมุมของเราเนี่ย ถ้ามันหายอ่ะมันก็ต้องมีที่มาที่ไป เราก็ทำถูกดีเหมือนกัน 4 เดือนแล้ว4 เดือนที่ผ่านมาเมื่อกี้ QI เข้าสาขา 2 ผมโดนไป300 กว่าบาท แต่แอลกอฮอล์ไม่หายนะ เพราะว่าอะไร ผมจ้างคน เสี่ยงมากสำหรับคนที่จ้างคนคนที่ไม่ได้ทำเองนะบอกไว้เลยนะเสี่ยงมากนะครับเสี่ยงจริงๆแต่ ด้วยความที่เราเดี๋ยวไปพูดถึงคนในข้อสุดท้ายเนาะ ก็นั่นแหละคนเราก็ เหมือนจะ คือเขาโอเคอะนะครับแล้วก็ทีเนี้ยเราก็เช็คแบบเคี่ยวเลยนะเคี่ยวลากดินเลยนะแต่ก็ไม่ได้ไปจู้จี้จุกจิกเขานะเราก็แอบเช็คเงียบๆไปนะครับ ก็นั่นแหละในส่วนของผมเนาะก็คือขายแล้วก็อย่าลืมยิงในส่วนของข้อ2นะครับ อะไรก็ตามถ้าไม่ใช่แอลกอฮอล์ถ้าเป็นของใช้ทั่วไปที่เราเอาไปใช้นะครับอย่าลืมยิงถ้าลืมยิงปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสินค้าหายทันทีนะครับข้อที่3ร้านนะครับร้านต้องสะอาดพื้นเป็นคือส่วนใหญ่พื้นสีขาวเนาะบางร้านพื้นก็เป็น พื้นเดิมๆที่มีอะไรเงี้ยสีอะไรอื่นๆที่ไม่ใช่สีขาวนะครับเราก็ต้องทำความสะอาดอยู่บ่อยๆยิ่งเป็นสีขาวเนี่ยถ้าโดนลูกค้าแบบช่วงนี้ฝนตกเนาะโดนโคลนเข้าไปเนี่ยคือผมเนี่ยรีบไปเช็ดเลย ลูกค้าออกจากร้านปุ๊บผมรีบไปเช็ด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 เลยเพราะลูกค้าท่านต่อไป จะมาเห็นแล้วอาจจะบอกว่าร้านเราไม่สะอาด แล้วก็อัธยาศัยสำคัญนะ สินค้าเนี่ยการคือซื้อของเนี่ยคือหนึ่งในนั้นคือการบริการ เขามีความพึงพอใจ ที่จะมาซื้อที่ร้านเราบางร้านอาจจะถูกกว่าหรืออาจจะเท่ากันนะครับหรืออาจร้านเราอาจจะแพงกว่าแต่การบริการที่ดีอ่ะ เป็นคือลูกค้าเนี่ย เขาพอใจเขาอยากมาซื้อกับเรานะครับอัธยาศัยดีการบริการที่พูดจาดีนะครับนี่แหละก็คือหัวใจในเรื่องของการให้บริการสำหรับผมนะข้อที่4นะครับ ของที่ไม่ทับซ้อนเนี่ยเราหามาผมหามาขาย ของที่ไม่ทับซ้อนนะครับหามาขายแล้วก็ในเรื่องของบริการโอนเงินจ่ายบิลนะครับที่ร้านเรายังไม่มีนะครับเติมตังค์นะครับบางทีมีลูกค้ามาเติมตังค์นะครับก็ให้บริการ5 บาท 10 บาทว่ากันไปมันก็พอได้ค่าเพิ่มเติมนะในส่วนของค่าจ้างนะครับค่าจ้างของลูกจ้างเนาะนะครับก็หามาขายได้นะพวกเตาพวกไม้กวาดอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นไม้กวาดดอกหญ้าหรือว่าอื่นๆที่ทางบริษัทไม่ได้ส่งมาให้ขายเราก็นำลงมาขายได้ร้านผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับพวกหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็รับมาขายเนาะก็พอได้กำไร เสริมๆกันไปนะครับผม ข้อที่5นะครับความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอก็คือ เปิดร้านกี่โมงปิดร้านกี่โมงแล้วก็นี่แหละก็คือให้ลูกค้ารู้เลยว่ามาเวลาเนี้ยเจอเราแน่นอนมาเวลานี้ได้ซื้อของแน่นอนนะครับคือร้านผมเนี่ยก็จะเปิดในช่วงของตี 5 ตี 5คือผมไปเปิดร้านก่อนลูกจ้างมา7 โมงเนาะก็คือตี 5เนี่ยผมจะไปเปิดร้านแล้วก็ปิดอีกที 3 ถึง 4 ทุ่มนะครับคือเขาจะรู้เลยว่า ร้านเราเนี่ยอยู่ประมาณนี้แล้วก็ผมจะไม่ปิดร้าน คือผมคุยผมตั้งปณิธานไม่คุยหรอกตั้งใจว่าจะไม่ปิดร้าน จะไม่ปิดร้านเพราะจะทำให้ขาดช่วงว่าลูกค้าเราขาจรก็มี ขาประจำก็มีแล้วตอนนี้ร้านในชุมชนเราก็เหมือนจะเป็นร้านเราที่เป็นร้านใหญ่ร้านเดียวนะครับ ก็คือผมแค่ไปเที่ยวเนี่ยแล้วให้ลูกจ้างเฝ้าร้านเนี่ยนะครับ เขาก็ยังบ่นเลยว่าหมอ เขาจะเรียกผมหมอเนาะไปไหนทำไมไม่เจอทำไมไม่เห็นก็คือมีการโวยวายแบบหยอกล้อกันเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็คือความสม่ำเสมอนะข้อ 5 ที่ผมพูดถึงนะครับส่วนมาข้อที่ 6 อันนี้สำคัญมากนะครับความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองให้ได้ก่อนนะครับแล้วมันจะซื่อสัตย์ต่อคนอื่นได้ ความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ขายของนะครับผมก็มีแอบได้ยินมาบางร้านที่เวลาสินค้าลดราคาแล้วไม่กดลดให้ลูกค้านะลูกค้าก็รู้อะทุกวันนี้คือ ว่ามีโซเชียลมีอะไรต่างๆนะครับแล้วผมเองก็เจอนะ ผมก็เป็นลูกค้าที่ไปต่างพื้นที่แล้วไปแวะร้านถูกดีแล้วผมก็ไม่ได้แสดงตัวว่าผมเป็นใครนะครับ ก็เราก็ได้บอกว่าลดหรือยังเพราะว่าสินค้าที่เราไปซื้อเป็นป้ายเหลืองก็คือลูกค้านะดูราคานะ ผมอันนี้บางร้านที่ทำนะอันนี้ข้อมูลจริงนะครับไม่ได้ปักปำใครแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะก็คือผมพยายามจะสื่อถึงความซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ต่อตัวเองก่อนแล้วก็จะซื่อสัตย์ต่อลูกค้าแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อบริษัทนะครับนั่นแหละนะครับความซื่อสัตย์นี่สำคัญ นะครับก็คือตรงไปตรงมานั่นแหละ ก็คือมันไม่มีปัญหานะตั้งแต่ผมเปิดมาเนี่ยก็เพราะความซื่อสัตย์ นะครับสำคัญเลยนะครับมันไม่มีปัญหาเลยนะครับข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้าย การบริหารคน ให้เขารู้สึกว่า คืออันเนี้ย มันสำคัญยิ่งกว่าเพราะการทำธุรกิจโดยที่ไม่สามารถดูแลได้เอง คนที่จะมาดูแลให้นะสำคัญมากถ้าไม่มีเขา ก็ไม่มีร้านเรา มันดำเนินไปลำบากมันไม่เหมือนระบบพวกเซเว่นพวกอะไรนะที่แบบเขามีผู้จัดการมีแต่ว่าร้านเราเป็นร้านชุมชนไงแล้วเราจะไปจ้างผู้จัดการอะไรมันไม่สามารถไงแต่เราเนี่ยก็คือหลักการผมเนาะ อันดับแรกเลยก็เลือกคนแหละ แต่เราก็ไม่รู้แล้วว่าเขาเป็นยังไงนะครับแต่ก็แบบดูหลายๆองค์ประกอบ ดู พื้นเพดูครอบครัวดูอะไรอันนี้ในการเลือกคือของผมเนี่ยคือขอชมนะถ้าเกิดเขาผ่านมาได้ยินนะก็คือลูกจ้างผมเนี่ย ถือว่าโอเคมากนะครับตอนนี้คือ ซื่อสัตย์แล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็แบบ คือผมอะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของร่วม ผมพยายามอยู่กับเขาเหมือนพี่กับน้องให้เกียรติเขาทุกอย่างไม่ได้แบ่งแยกว่าฉันเป็นเจ้านายเธอเป็นลูกน้องนะนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ทำอย่างนั้น ไปไหนมาไหนมีของติดไม้ติดมือกลับมาฝากเขาอันนี้ก็คือมันก็ฮิวใจมันก็ดีต่อใจเขาแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็ มันยากแหละในเรื่องของการเลือกคนเนาะมันยากเพราะว่า หลายสายที่ผมได้รับเนาะก็คือส่วนใหญ่จ้างคนแล้วไม่ได้ดูแลแล้วแบบว่า ของหายอ่ะจุดจบอยู่ที่ของหายแต่มันจับมือใครดมไม่ได้ไงเลยไปนั่งเช็คกล้องมันก็ไม่ได้ไงมันก็ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นว่า อะไรประมาณเนี้ยสิ่งสำคัญเลยนะครับคือการเลือกคนการเลือกคนมาดูแลอันนี้กรณีที่ ไม่สามารถที่จะเฝ้าร้านได้เองเนาะอย่างผมสาขา2เนี่ยสาขา1ไม่ได้เป็นห่วงเพราะว่าเป็นครอบครัวอยู่แล้วที่ผม list มาเทคนิคการบริหารร้านเนี่ยผมก็ list มาคร่าวๆตามประสบการณ์ตัวเองเนาะทั้งหมด7ข้อด้วยกันนะครับทุกคน ข้อ1เช็คของเช็คเงินให้ครบทวนเนาะข้อ2ขายของก็อย่าลืมยิงข้อ3ร้านสะอาดอัธยาศัยดีข้อ4ของที่ไม่ทับซ้อนหรือว่าบริการอื่นๆที่เราสามารถทำได้นะก็เอามาทำเพื่อเป็นรายได้เสริมไปข้อ5นะครับความสม่ำเสมอเปิดร้านปิดร้านเป็นเวลานะครับให้ลูกค้าสามารถนะที่จะแบบรู้เลยว่ามาหาเราเนี่ยคือเวลานี้ได้ซื้อของแน่นอนนะครับข้อที่6ความซื่อสัตย์นะครับแล้วก็ข้อที่7คือการบริหารคนการหาคนมาดูแลกรณีที่ไม่ได้ดูแลเองนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ FC ที่ถามมาว่าขอแนวทางเทคนิคนะครับการบริหารร้านหน่อยนะครับอันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์ไหมนะครับแต่ถ้าเป็นประโยชน์แต่ถ้าชอบนะครับก็ ท่านอื่นๆนะครับหรือว่าเจ้าของเม้นต์นะครับก็ ให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์รัวๆให้หน่อยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ